สวัสดีสมาชิกทุกท่าน นะในกลุ่ม แล้วก็ใน Facebook และนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แอดมินหนึ่ง ได้นำเสนอใน YouTube ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆฝากไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาด การอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข เรามาเริ่มหลักร้อยกันเลยนะครับ หลักร้อยของ แอดมินก็ จะมีอยู่สามสูตร สูตรหนึ่ง สอง สาม อ่ะเราจะมาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งผมจะใช้ ร้อย รางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือเก้านะครับ เราก็ใส่ไป เก้าบวก ตัวที่สองใช้สิบที่หนึ่ง ก็คือเก้านะครับ ตัวที่สาม เราจะใช้หน่วยล่างหน่วยล่างของเราก็คือเลขสี่นะครับ อ่ะใส่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอาทั้งสามหลักนี้มาบวกกัน แอดมิน อธิบายแบบนี้นะครับ การที่เราจะบวกกันแล้วเนี่ยเราจะเอาเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้นหลักสิบหลักร้อยอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่เอาผลบวกนะครับเพราะนั้น อย่างกรณีเช่นนี้ก็คือเก้าบวกเก้าบวกสี่ เก้าบวกเก้าก็คือสิบแปด สิบแปดบวกสี่ก็คือยี่สิบสอง เพราะนั้นเลขสองก็คือหลักหน่วยเราก็จะเอาเลขสองมาแค่นั้นเองนะครับก็จะได้เลข สอง เอานำสองไปบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสาม นำสามบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ นำสี่บวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้า และนำห้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับหก นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็จะได้เด่นหลักร้อย นะครับในงวดที่จะถึง นะฮะดูซิว่ามันจะมาสามไหม ต่อไป หลักร้อย สูตรที่สองผมจะใช้ สิบที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ บวก หน่วยที่หนึ่ง ก็คือสี่นะครับ บวก หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือสี่ อ่ะบวกเข้ามาเลยครับ เก้าบวกสี่ ก็คือสิบสาม สิบสามบวกสี่ก็คือ นะเอาแต่หลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับ เราก็นำเจ็ดลงมา เจ็ด บวกสามคงที่ตลอดเจ็ดบวกสาม เท่ากับศูนย์ บวกสามคงที่เท่ากับสาม บวกสามคงที่เท่ากับหก แล้วก็บวกสามคงที่เท่ากับเก้า เราจะได้เด่นหลักร้อย สูตรที่สอง เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับ ต่อไป สูตรที่สามก็คือผมใช้หลักพันนะครับหน่วยสิบร้อยพันพันก็คือศูนย์ บวก สิบที่หนึ่งก็คือเก้า บวก ร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ร้อยครั้งที่สี่ก็คือแปดนะครับ หรือที่ ภาษา ทางราชการที่เขาใช้กันก็คือ รางวัลเลขท้าย ร้อยรางวัลเลขท้ายสามตัว ท้าย ครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือแปด แล้วก็ บวกด้วยสองคงที่นะครับ อย่าลืมบวกสองคงที่นะครับ ผล เก้าบวกแปดบวกสองอย่างนี้แปดบวกสองก็เป็นสิบ สิบบวกเก้าก็คือสิบเก้าก็นำเก้ามานะครับ เก้า บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับศูนย์ บวกสามคงที่เท่ากับสามบวกสามคงที่เท่ากับหก แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ
เท่ากับเจ็ด
หนึ่ง เพราะฉะนั้น
นะครับ
หลักร้อยครบแล้วนะครับสามสูตร เราก็จะมาดูกันว่าหลักร้อยสามสูตรเนี้ยตัวไหนชนบ้าง ดูที่ครับสองมีไหมสองไม่มีสามมีไหมสามมีนะครับ ทำเครื่องหมายไว้ สี่มีไหมไม่มีห้ามีไหมไม่มีหกมีไหม มีหกอีกตัวหนึ่งนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เด่นหลักร้อยก็คือ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น รางวัลที่ผลที่ออกมาในงวดถัดมาก็คือ สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม เพราะนั้น เนี่ยฮะ หลักร้อยของเรา ก็จะได้ สามตัวนี้นะครับ ร้อยตัวนะครับ ร้อยตัว ต่อไป ต่อไปนะครับอ่ะ เหมือนเดิม เลื่อนนิดหนึ่งจะได้ เห็นกันชัดๆนะครับ ต่อไป เหมือนเดิม รางวัลที่ออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม เราใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือสาม สาม บวกสิบที่หนึ่ง สิบที่หนึ่งก็คือศูนย์ บวกหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือศูนย์ สามบวกศูนย์บวกศูนย์ก็คือ อ่ะนะ สาม บวกหนึ่งคงที่ ก็เป็นสี่บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นห้า บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นหกบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเจ็ด อ่ะเราเด่น หลักร้อยสูตรที่หนึ่งได้แล้วนะครับต่อไป หลักร้อยสูตรที่สองคือสิบที่หนึ่ง สิบที่หนึ่งก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์บวก หน่วยที่หนึ่ง ก็คือสามนะครับ บวก หน่วยล่างก็คือศูนย์นะครับ เราก็จะได้ศูนย์บวกสามบวกศูนย์ก็คือสาม บวกสามคงที่ก็เป็นหก บวกสามคงที่ก็เป็นเก้า บวกสามคงที่ก็เป็น สองแล้วก็บวกสามคงที่ก็เป็นห้า นะฮะเราก็จะได้หลักร้อยสูตรที่สองแล้วต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามก็คือพัน หน่วยสิบร้อยพันพันก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งก็คือสาม อ่าเดี๋ยวขอโทษนะครับ พัน พันสูตรที่สามคือพันคือหนึ่ง บวกสิบที่หนึ่งนะครับสิบหนึ่งขอโทษทีสิบที่หนึ่งก็คือศูนย์เป็นศูนย์นะครับโทษทีนะครับเป็นศูนย์ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่หนึ่งสองสามสี่ สี่ก็คือห้านะครับ และอย่าลืมบวกสองคงที่นะครับ ท่านสมาชิก หนึ่งบวกห้าบวก สองก็เท่ากับแปด อย่างนี้นะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกสามคงที่ ก็เป็น ใส่สอง บวกสามคงที่ ก็เป็นห้า บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นหก นะฮะตามนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับตัวชนตัวชนของเรามีอะไรบ้างสามมีไหม มีสองตัวไม่ work นะครับสี่มีไหม ไม่มีห้ามีไหม ห้าได้นะครับ ห้าได้ หกมีไหม อ่ะหกมีนะครับอ่ะหกมี เราก็จะได้ตามนี้ เด่นนะครับเด่น หลักร้อย ก็คือ ห้า x x และ หก x x ผลคืออะไรครับ ผลคืออะไรครับ รางวัลที่ออกคือ แปดศูนย์สาม หกสองแปดเพราะนั้นหกเข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็ตามนี้ หกเข้าหลักร้อยนะครับทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน โอเค ต่อไปเราจะมาถึง งวดที่เราจะทำกันละ งวดที่เราจะทำกันเนี่ยครับ เป็นอนาคตนะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมาไหม ใช้สามสูตรนี่นะครับเปรียบเทียบกันไปเลยอ่ะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งร้อยที่หนึ่งนะครับร้อยที่หนึ่งก็คือหก หก บวก สิบที่หนึ่งก็คือสอง บวก หน่วยล่างก็คือเก้า อ่ะก็จะได้อย่างนี้ เพราะนั้น บวกมาเลยครับหกบวกสองบวกเก้า หกบวกสอง ก็เป็นแปดนะ เอาแต่หน่วยแปดกับเก้าก็ได้ แปดกับเก้าก็ใส่ไปเลยเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าบวกหนึ่งคงที่ ก็เป็นศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ ก็เป็นหนึ่ง ได้ไหมครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสำหรับสูตรแรก ต่อไปสูตรที่สอง สิบที่หนึ่ง นะฮะสิบที่หนึ่งก็คือสอง สองบวกหน่วยที่หนึ่งก็คือแปด บวกหน่วยล่างก็คือเก้า อ่ะบวกกันเลยนะครับ แปดนะสองบวกแปดบวกเก้านี่ก็คือสองบวกแปดก็เป็นสิบก็คือสิบเก้านะสิบเก้า บวกสามคงที่ เก้าบวกสามก็เป็นสิบสอง บวกสามคงที่ก็เป็นห้า บวกสามคงที่ก็เป็นแปด บวกสามคงที่ก็เป็น สิบเอ็ด ได้หลักร้อย ของสูตรที่สองแล้วนะครับต่อไปสูตรที่สาม สูตรที่สามเราใช้หลักพัน หลักพันของเราคือเลขสาม บวกสิบที่หนึ่งก็คือเลขสอง บวกร้อยครั้งที่สี่ก็คือสาม อย่าลืมบวกสองคงที่นะครับ สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปด แปดบวกสองก็เป็นศูนย์ใส่เลขศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นหนึ่ง บวกสามคงที่ก็เป็นสี่ บวกสามคงที่ก็เป็นเจ็ด บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นแปด นี่ครับ เพราะนั้น x x และหนึ่ง x x เรามาดูกันนะครับว่า หลักร้อยของเรา แปด และ หนึ่ง ตัวไหนจะมา ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาชิกก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มันเป็นเพียงแค่สถิติ ถ้า สมาชิก ชอบ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาด เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆ เป็นข้อมูลใหม่ๆ ในงวดต่อๆไป สำหรับหลักร้อย ของงวดนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเน้นไปที่ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ